สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นควันหลงจากศึกลูกยาง VNL ที่มีคน request เข้ามากันหลายราย กับเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ ถึงผลงานอันยอดเยี่ยมของนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย ที่สามารถคว้าชัยเป็นเกมที่ สอง ในศึกเนชั่นลีกได้อย่างงดงาม หลังจากที่ทุบเอาชนะทีมชาติ Canada ไปได้แบบ สาม เซตรวด ซึ่งจากผลงานของเหล่าสาวไทยของเราในแมตช์นี้ แฟนวอลเลย์บอลจากชาติต่างๆ เขาจะมีการพูดถึงพวกเธอกันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยแฟนลูกยางคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ว่า ไทยคือทีมที่มีเกมรุกที่สร้างสรรค์ที่สุดในโลก โดยเฉพาะถ้าพวกเธอสูงกว่านี้ได้อีกสักนิด และพวกเธอก็ไม่เคยสูญเสียสปิริตและก็ต่อสู้ด้วยพลังบวกอยู่เสมอ นั่นมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงสาวไทยของเราว่า รักทีมไทยอยู่เสมอ มันไม่เคยเบื่อกับสไตล์การเล่นของพวกเธอเลย และก็รักในรอยยิ้มของพวกเธอด้วย ทำได้ดีเลยไทยแลนด์ ซึ่งก็เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มีความรู้สึกที่คล้ายคลึงกันว่า สไตล์การเล่นของไทยนั้นไม่เคยน่าเบื่อเลย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวไปอีกว่า การเล่น Combination Play เนี่ยมันคือลายเส้นของทีมชาติไทยเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้ชื่นชมว่า การเล่นของไทยนั้นดูมีเล่ห์กลเป็นอย่างมาก ฉันรักที่จะได้ดู ส่วนคนต่อมาที่น่าจะเป็นแฟนลูกยางชาวอาเซียนนั้นได้มากล่าวว่า ไทยนั้นคือความภาคภูมิใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ฉันเห็นด้วย ไทยแลนด์ยังคงเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉัน เพราะไม่เพียงแค่พวกเธอยอดเยี่ยมในการเล่นบางเพลย์ แต่ฉันยังรักในบุคลิกภาพของพวกเธอด้วย พวกเธอได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับฉันในการก้าวไปเป็นนักวอลเลย์บอล ด้วยรักจากฟิลิปปินส์ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงชัยชนะของสาวไทยในแมตช์นี้ว่า ไทยสามารถครองเกมในแมตช์นี้ได้ ถ้าพวกเธอได้ซ้อมกันมากกว่านี้ และมีผู้เล่นที่ไม่มีการติดโควิด มันก็น่าที่จะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มหัศจรรย์มาก ขอแสดงความยินดีด้วยกับชัยชนะครั้งที่สองของพวกคุณทีมไทยแลนด์ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงบางจังหวะการเล่นที่เกิดขึ้นในแมตช์นี้ครับว่า การที่ปลื้มจิตเซตไปให้กับนุศราตบเนี่ยเราไม่ได้เห็นกันบ่อยครั้งมากนะ ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ว่า เมื่อปลื้มจิตจู่โจมจากหลังและเซตให้นุศรา นั่นมันเป็นอะไรที่อเนกประสงค์มาก ส่วนคนต่อมาก็กล่าวไปอีกว่า จังหวะที่ปลื้มจิตแย่งวิลาวันเซตไปให้นุศรา มันเป็นอะไรที่ตลกมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมมือเซตของไทยเราว่า นุศรานั้น Amazing เธอเป็นตัวเซตที่ยอดเยี่ยม และก็ยังมีทักษะการป้องกันบนพื้นที่ดีอีกด้วย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยความอาวรณ์ครับว่า เหลืออีกเพียงแมตช์เดียวเท่านั้นสำหรับการแข่งขันของสาวไทย แต่ว่าฉันรู้สึกคิดถึงสไตล์การเล่นและก็แท็กติกของพวกเธอแล้ว แต่ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับแมตช์ที่ยอดเยี่ยม ส่วนคนต่อมานี่ได้คอมเมนต์ไปถึงคู่แข่งของไทยเราในแมตช์นี้ว่า Canada เนี่ยก็ยังคงไม่สามารถค้นหาวิธีเอาชนะทีมจากเอเชียอย่างไทยได้ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองว่าในวันนี้ไทยสามารถเล่นกันได้ดีมาก ในรายการ VNL สองพันยี่สิบเอ็ด Canada ชนะได้ทั้งจีน เซอร์เบีย เยอรมนี และก็มีการเล่นที่ดีในหลายๆเกม แต่เมื่อเจอกับทีมชาติไทย Canada กลับพ่ายแพ้ภายใน สาม เซต ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า Canada นั้นช่างน่าเวทนา เล่นกับทีมที่แข็งแกร่งกว่าได้ แต่ว่าแพ้ให้กับไทย ศูนย์ต่อสาม เซต ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า มันน่าอับอายสำหรับ Canada ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมไทย โอบกอดจากบราซิล เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มากล่าวว่า มันเป็นความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายสำหรับทีมชาติ Canada ค่อนข้างเป็นไปได้เลยว่านี่เป็นแมตช์ที่แย่ที่สุดที่พวกเธอเคยเล่นมา ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ในภาษาโปรตุเกสว่า นี่ประเทศไทยเป็นชาติเดียวกันกับบราซิลหรือเปล่า มันบอกไม่ได้เลยว่าไทยนั้นเล่นดีหรือว่า Canada นั้นอยู่ต่ำกว่ามาตรฐาน ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มองว่า นี่มันเป็นแมตช์ที่สมบูรณ์แบบ พวกคุณน่าทึ่งไทยแลนด์ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ไทยเป็นทีมที่ดีเลย พวกเธอทำให้คุณต้องยุ่งอยู่กับการเฝ้าดูพวกเธอเล่น ส่วนคนต่อมานี่ได้กล่าวว่า ฉันรักที่ได้ดูเหล่าผู้เล่นตัวเก่าของไทย พวกเธอยังคงมีพละกำลังและก็สกิล ด้วยรักจากฟิลิปปินส์ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า ขอแสดงความยินดีด้วยไทยแลนด์ พวกเธอเล่นด้วยสปิริตที่สูงกับผู้เล่นฝั่งตรงข้ามที่สูงกว่าพวกเธอมาก ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ชื่นชมการเล่นของทีมชาติไทยว่า สาวๆ เหล่านี้เล่นกันได้ดีเลย และการโจมตีจากแถวหลังของปลื้มจิตมันก็น่าทึ่งมาก ซึ่งคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมว่า นุศรา ปลื้มจิตและอรอุมานั้นดีมาก ส่วนคนต่อมานี่มาแสดงมุมมองว่า โค้ชหน้าใหม่ของไทยคนนี้สามารถฝึกเกมรับของไทยได้ดีมาก แต่ว่าเกมรุกนั้นยังจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนา แต่ฉันก็ยินดีที่ไทยสามารถเอาชนะได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ถึงนักตบสาวของเราว่า ฉันรักทีมชาติไทยไม่ใช่แค่เพราะพวกเธอสามารถเล่นได้ดี แต่ด้วยรอยยิ้มบนหน้าของพวกเธอก็เป็นมิตรและก็น่ารักมาก ฉันรักพวกคุณ คุณคือความภาคภูมิใจของเอเชีย ส่วนคนต่อมาได้คอมเมนต์หลังชัยชนะของไทยในแมตช์นี้ว่า Canada และเยอรมนีได้ตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดของทีมชาติไทย ทีมเกาหลีนั้นยินดีแล้วที่ชนะ Canada ได้ สามต่อสอง ส่วนญี่ปุ่นเองก็ชนะเยอรมนีได้อย่างยากลำบาก แต่ไทยกลับสามารถชนะทั้งสองทีมนี้ได้อย่างง่ายดายเลย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองว่า ในเกมนี้ไทยเองก็ไม่ได้ถึงกับตีได้ดีนัก พวกเธอยังคงเล่นกันในรูปแบบของพวกเธอ เพียงแต่ทีมชาติ Canada นั้นเล่นกันได้แย่กว่าแมตช์ก่อนๆ พวกเธอดูไม่มีสมาธิ มีบอลแรกที่มันแย่ ทั้งที่พวกเธอก็สามารถสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆในการเอาชนะหลายทีมที่แข็งแกร่งมาได้ สำหรับทีมชาติไทยแล้ว เกมนี้ผู้เล่นตัวเก่าสามารถทำแต้มกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันจะเป็นการอำลาหลังทัวร์นาเมนต์ของพวกเธอที่หอมหวานเลยสำหรับแฟนๆ ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนลูกยางจากชาติต่างๆ ต่อชัยชนะในเกมที่ สอง ในศึกเนชั่นลีกของทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาให้ได้รับฟังกันเป็นควันหลงจากศึกเนชั่นลีกกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ